สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมพอยจาก Khonphob แล้วในคลิปวันนี้เรามาพูดถึงวิธีการตั้งเป้าต้อนรับปีใหม่กันดีไหม สาม เคล็ดลับในการตั้งเป้าต้อนรับปีใหม่ ก่อนอื่นผมตั้งคำถามหน่อยครับ ว่าเคยสงสัยหรือสังเกตไหมว่าทำไมทำไมเวลาถึงช่วงเวลาเนี้ยของทุกปีช่วงเทศกาลช่วงปีใหม่แล้วเรามีความปรารถนาตั้งเป้าต้อนรับปีใหม่ไม่ว่าเป้าเป้าหมายนั้นจะเป็นเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายตนเองดูแลสุขภาพตนเองกินอาหารดีออกกำลังกายหรือเป็นการตั้งเป้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินหรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นเช่นความสัมพันธ์กับพี่น้องพ่อแม่ที่ในอดีตอาจจะเคยมีความขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อยทะเลาะกันบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดาของคนในครอบครัวก็เลยมี ปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์นั้น เดินหน้าต่อไปด้วยความราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ มีเป้าแต่ทำไมทำไมกลับกลายเป็นว่าเมื่อผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์หรือไม่กี่เดือน เป้าหมายนั้นกลับต้องโดนยกเลิกหรือล้มเลิกไป เพราะอย่างนี้ครับไม่ง่ายอย่างตรงไปตรงมาทำไมรู้ไหม จริงๆแล้วเราไม่ได้เชื่อจริง จริงๆแล้วเราไม่ได้เชื่อจริง ว่าเราจะทำสิ่งว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้หรือทำสิ่งนั้นสำเร็จดังนั้นเคล็ดลับข้อที่หนึ่งคือจงรู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน ในแง่ของทักษะความสามารถของตนเองในแง่ของความเชื่อมั่นของตนเองจงรู้ให้ดีก่อนว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนอย่าไปตัดสินตนเองที่อยู่จุดใดก็ตามครับให้รู้ไว้ก่อนแล้ว หลักการในการตั้งเป้าในข้อหนึ่งข้อที่หนึ่งนี้คือจงตั้งเป้าที่เรายังคงสามารถเชื่อมันได้หรือมองเห็นถึงความเป็นไปได้ด้วยความจริงใจนั่นเองเห็นไหมครับ ดังนั้นจงรู้ให้ก่อนว่ากรอบความเชื่อที่เรามีต่อ topic เนี้ยต่อการตั้งเป้าเนี้ยในวันเนี้ย รูปร่างลักษณะหน้าตามันเป็นเช่นไร แล้วการตั้งเป้าคือก็อย่าเผลอตั้งเป้าเกินขอบเขตนั้นอย่าตั้งเป้าที่เวอร์เกินไปไม่งั้นคุณไม่เชื่อจริงยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สำหรับผมเป้าหมายใหม่ปีนี้คือ สร้างนิสัยหรือ habit ในการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอผมเองโดยปกติก็ออกกำลังกายบ้างอยู่แล้วบางครั้งก็อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งผมชอบวิ่งนะครับดังนั้นการตั้งเป้าที่ realistic หรือ เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับผมคืออาจจะเป็นการตั้งเป้าว่าโอเคไปวิ่งอาทิตย์ละสามวันนะหรือสี่วันนะหรือ วิ่งครั้งละ อ่าหกกิโลเจ็ดกิโลเพราะปัจจุบันตอนนี้ผมวิ่งได้เฉลี่ยประมาณครั้งละห้ากิโลหกกิโลเห็นไหมครับ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในขอบเขตที่ผมสามารถเชื่อได้แต่หากผมหักโหมแล้วเวอร์แล้วตั้งเป้าว่าเอาละเอาไปว่า point อีกสามเดือนข้างหน้าจะ train จะฟิตให้แข่งมาราธอนได้สี่สิบสองกิโลเอาเลย ก็ในเมื่อวันนี้ผมวิ่งแค่ หกเจ็ด กิโลแปดกิโลก็เหนื่อยตายแล้วนะครับคุณเห็นไหมว่าผมไม่มีทางเชื่อในเป้านี้จริงในสามเดือนข้างหน้าวิ่งมาราธอนได้เหรออาจจะพูดได้แบบขำๆตลกๆแต่จริงใจอ่ะไม่เชื่อหรือไม่คิดอย่างนั้นจริงเห็นไหมครับมันเวอร์แล้วหากผมกลับตั้งเป้านั้นแล้วผมพยายามฟิตออกแรงฟิตอาทิตย์สองอาทิตย์แรกแต่เมื่อถึงวันวันหนึ่งที่ผมวิ่งไม่ถึงเป้าหรือที่ผมเผลอกินอาหารเยอะไปหน่อยเผลอขี้เกียจไม่ออกกำลังกายผมก็จะตอกย้ำถึงความล้มเหลวของตัวเองเห็นไหมครับมันก็เลยในที่สุดเป้าหมายก็ล้มเลิกไป ดังนั้นเคล็ดลับอันที่หนึ่งอีกทีจงตั้งเป้าที่คุณสามารถเชื่อได้จริงอ่ะเคล็ดลับอันที่สองอันนี้เป็น concept ที่ผมยืมมาจากดร.มีไฮชิกเซนต์มีไฮที่พูดถึงหลักการหรือ concept ของ flow หรือหนังสือภาษาอังกฤษเขาที่แปลว่า flow ที่มีชื่อว่า Flow the Psychology of Optimal Experience โดยดร.มีไฮชิกเซนต์มีไฮเข้าใจว่ามีภาคไทยด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เคยพูดถึงหนังสือเล่มนี้ในคลิปก่อนๆเมื่อปี สองสาม ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน description แต่หลักการง่ายๆคือเคล็ดลับข้อที่สองในการตั้งเป้าเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตเพื่อให้เป้าหมายนั้นมีโอกาสที่จะกลับกลายพัฒนาเป็นนิสัยที่ยั่งยืนอันใหม่นะครับดังนั้น จงตั้งเป้าที่สมดุลระหว่างทักษะความสามารถของเราในวันนี้และความท้าทายของเป้าหมายนั้น ยกตัวอย่างอีกทีในกรณีของการออกกำลังกาย สิ่งที่กำลังดีในแง่ของความท้าทายสำหรับทักษะความสามารถของการวิ่งออกกำลังกายออกกำลังกายของผมในวันนี้คืออะไร challenge ตัวเองให้วิ่งวันละ หกถึงเจ็ด กิโลก่อนเหลืออาทิตย์ละ สาม ครั้งก่อนเห็นไหมครับมันกำลังดีมันกำลังพอดี เพราะหากตั้งเป้าที่เวอร์เกินไปเอาล่ะปีใหม่นี้วิ่งอาทิตย์ละห้าวันเลยหรือวิ่งครั้งละสิบกิโลเลยทุกครั้งทุกวันนะครับแน่นอนครับมันจะยากเกินไปไกลเกินตัวผมจึงมีโอกาสที่จะเกิดความวิตกกังวลใจหรือเครียดต่อสิ่งนั้นมันไม่สนุกและไม่นำมาสู่การเจริญเติบโตเรียนรู้ไม่ทำให้เกิดการพัฒนาเป็นนิสัยอันใหม่ ในทางตรงกันข้ามหากผมตั้งเป้าที่ง่ายเกินไปก็ไม่เกิดประโยชน์ด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นหากผมตั้งเป้าว่าวิ่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะและครั้งละสองกิโลสามกิโลก็พอ แน่นอนผมก็จะเบื่อกับสิ่งนั้นเพราะอะไร เพราะในเมื่อวันนี้ฟิตเนสของตัวผมอยู่ในจุดที่ผมสามารถวิ่งได้ ครั้งละครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ครั้งละ ห้า กิโล หก กิโลอะแล้วหากบอกว่าเออเอาเป็นว่าตั้งเป้าครั้งละ สาม กิโลก็พอ มันง่ายเกินไป พอง่ายเกินไปมันไม่เกิด flow ไงครับ มันไม่เกิด ประสบการณ์ที่สนุกและทำให้เกิดการเจริญเติบโตทั้งทางกายและทางจิตใจนะครับดังนั้นเคล็ดลับข้อที่สองคือตั้งเป้าที่อยู่จุดสมดุลดีๆระหว่างในแง่ของความท้าทายของเป้าหมายนั้นและทักษะความสามารถที่เรามีในวันนี้และ challenge ตัวเองนิดหน่อยแต่ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปในขณะเวลาเดียวกันนะครับ นำไปสู่ประเด็นที่สาม จงขอบคุณตนเองจงที่ภาษาที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า process your positives หรือจงเห็นคุณค่าของทักษะความสามารถความตั้งใจของตนเองโดยผมขอแบ่งข้อสามนี้เป็นสามวิธีคิดง่ายๆนะครับ อันที่หนึ่งลองจินตนาการดูสิว่าหากคุณทำเป้านั้นสำเร็จนะทำไมประสบการณ์นี้ถึงเป็นประสบการณ์บวกอ่ะยกอย่างเช่นในกรณีผมก็อาจจะบอกได้ว่าก็นี่ไงวันนี้ก็เอาตัวเองอ่าออกไปวิ่ง ไป exercise ไปออกกำลังกายหลังจากเลิกงานอ่ะแล้วก็วิ่งหกกิโลครึ่งอ่ะสมมติมันเป็นประสบการณ์ที่บวกเพราะว่ามันเป็นการบอกตัวเองว่าผมดูแลเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับสุขภาพกายของตนเองและผมได้ประสบการณ์บวกเพราะว่าเมื่อวิ่งเสร็จก็ออกเหงื่อมันรู้สึกดีเรารู้แน่เรารู้สึกว่าเรากำลังดูแลตัวเอง take care ตัวเองอย่างดีพัฒนาสุขภาพให้อยู่ใน ความเกณฑ์ที่ปกติและมีสุขภาพกายแข็งแรงนะครับ อันที่สองนอกจากบอกแล้วนอกจากถามตัวเองแล้วว่าทำไมประสบการณ์นั้นถึงเป็นประสบการณ์ที่บวกหรือประสบการณ์ที่ดีจงจินตนาการว่าหากเพื่อนของคุณ นะมาแชร์สิ่งนี้ให้คุณฟังว่าเขาได้ทำสิ่งนี้สำเร็จเนี่ยคุณจะชื่นชมเขาอย่างไร เห็นไหมครับลองคิดอย่างนี้นะคล้ายๆที่เราพูดในคลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับ หากเพื่อนของคุณทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วมาแชร์ความสำเร็จนี้ให้คุณฟังคุณจะชื่นชมเขาอย่างไร อ่ะแน่นอนผมก็คงบอกเขาว่าเฮ้ยเยี่ยมมากนายที่มีความทะเยอทะยานความตั้งใจด้วยความจริงใจและจริงจังที่จะ ตั้งเป้าให้ตนเองและทำตามเป้าหมายดูแลสุขภาพกายเอาตัวเองออกไปวิ่งออกกำลังกาย challenge ตนเอง ข้อที่สามนะครับวิธีที่คิดตีความให้ความหมายต่อประสบการณ์เนี้ยเพื่อให้มัน เป็นความเคยชินเพื่อให้เราเห็นคุณค่าและขอบคุณตัวเองข้อที่สามคืออะไรถามตัวเองว่าประสบการณ์นี้สอนอะไร ให้เราเรียนรู้ หรือเราได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้นั่นเองนะครับ ก็ในกรณีตัวอย่างนี้ผมก็อาจจะบอกว่า นะผมผมได้เรียนรู้ว่าเออการตั้งเป้าหมาย การเปลี่ยนนิสัยเป็นสิ่งที่สนุกและสิ่งที่ผมทำได้ หากผมเข้าใจจุดที่ผมอยู่และ challenge ตัวเองหน่อยนึงแต่ไม่ยากเกินตัว ผมกำลังเรียนรู้ที่จะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีขึ้น take care ตัวเองให้ดีขึ้น และ challenge ตัวเองให้ลองทำอะไรใหม่ๆ ผมเป็นคนที่มีศักยภาพและความสามารถมากกว่าที่เราเคยคิดมาก่อนนะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ พูดง่ายๆคือ เราสามารถทำอะไรที่ใจเราตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาได้เสมอ หรือเราสามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนาและสร้างทักษะใหม่ๆได้เสมอนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ สาม เคล็ดลับ ในคลิปวันนี้นะครับ วิธีการตั้งเป้าต้อนรับปีใหม่สำหรับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ดูดีๆนะเป้าของเราเป็นเป้าที่เราสามารถเชื่อถือหรือเห็นถึงภาพมันได้ด้วยความจริงใจไหม อันที่สองตั้งเป้าที่เป็นจุดสมดุลระหว่างความท้าทายของเป้าหมายนั้น และทักษะความสามารถที่เรามีอยู่ในวันนี้ในปัจจุบัน อันที่สามนึกถึงและขอบคุณตนเอง ว่าประสบการณ์ที่ได้ทำไปเนี่ยที่ทำเป้านั้นสำเร็จในวันนี้หรืออาทิตย์เนี้ยนะทำไมมันถึงเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วหากเพื่อนของคุณมาแชร์ให้คุณฟังคุณจะชื่นชมเขาอย่างไร หรือให้กำลังใจเขาอย่างไร และข้อที่สาม เราได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แต่ก่อนทิ้งท้ายผมขอแชร์อีกตัวอย่างหนึ่งละกัน สมมุติว่าเป้าหมายของคุณคือเป้าหมายเกี่ยวกับ ด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น สมมุติว่าอาจจะเป็นความต้องการหรือความปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นที่ราบรื่นมากขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่กับพี่น้อง หรือกับลูกหรือกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ลองตั้งเป้าที่คุณสามารถเชื่อได้ด้วยความจริงใจสิ สมมติว่าในอดีตคุณอาจจะมีประวัติที่ไม่ค่อยถูกคอกันไม่เห็นตรงกันทะเลาะกันบ่อย หรือเขาไม่เข้าใจคุณ แล้วเขาก็พูดจาไม่ดีกับคุณ แน่นอนครับ หากคุณตั้งเป้าว่า เอาแหละ ปีนี้ฉันจะไม่โกรธพ่อแม่เลย ฉันจะไม่โกรธพี่น้องเลย เห็นไหมครับ คุณคงไม่เชื่อจริงว่าคุณจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ ดังนั้นตั้งเป้าที่มัน realistic หรือมันเป็นไปได้มากกว่า อย่างเช่นอาจจะเป็นอาจจะเป็นการตั้งเป้าว่าโอเค เราจะตั้งเป้าว่า หากมีความเห็นที่ต่างกันอีก หากมีความขัดแย้ง เรามีเจตนาที่จะสำรวจจิตใจตนเอง ระงับอารมณ์ตัวเองให้ดีขึ้น และสื่อสารอย่างสันติมากขึ้น เห็นไหมฮะ ว่าเป้าเนี้ยมันเราสามารถเชื่อหรือเห็นภาพถึงความเป็นไปได้ด้วยความจริงใจมากกว่า step สองนะ สมมุติว่าคุณตั้งเป้านี้นะ แล้วคราวหน้ามี เหตุการณ์ที่มีความขัดแย้งกันทะเลาะกันหน่อยหนึ่งเห็นต่างกัน คุณก็อาจจะฝึกใจตนเองระงับอารมณ์ก่อน อาจจะยังไม่ต้องสื่อสารอย่างสันติ แต่อาจจะระงับอารมณ์และมีสติพอที่โอเคหากตอนนี้อารมณ์ลบก็แยกตัวเองออกก่อนเดินไปคนละห้อง อย่าเพิ่งโต้เถียงหรือโต้ตอบด้วยอารมณ์ร้อน เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดสมดุลที่ดีระหว่างทักษะความสามารถของตนเอง และเหตุการณ์ความท้าทายในการเดียวกับคนอื่นที่เขาอาจจะมีความคิดเห็นสุดโต่งที่เขาอาจจะมีสไตล์การพูดจาที่กระแนะกระแหนเราบ่อย แต่ในขณะเดียวกันเราก็รักเขาแล้วเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว คนในครอบครัวคนที่เรารักนะครับ อันที่สามประสบการณ์นี้สอนอะไรเกี่ยวกับเรา เฮ้ย เราสามารถพัฒนาสติปัญญาของตนเองได้มากนี่หว่าได้มากขึ้นทุกวันทุกวันนี่หว่า โลกใบนี้ไม่ได้เกี่ยวหรอกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองมันตีความมันให้ความหมายกับมัน และวิธีที่เราตอบรับหรือรับมือกับเหตุการณ์มากกว่า สิ่งนี้เราควบคุมได้ สิ่งนี้เราเรียนรู้ที่จะควบคุมได้ เราเป็นกล่าวคือเราเป็นจงเรียนรู้ที่จะเป็นนายของใจตนเองให้ได้ แล้วจากจุดนั้นเราจะชนะโลกทั้งใบ เห็นไหมครับ การตั้งเป้าอย่างนี้มันชวนให้เราเจริญก้าวหน้าอย่างเยี่ยนยั่งยืนมากกว่านะหรือตัวอย่างสุดท้ายสมมติว่าเป็นเคสของพี่น้องที่เคยทะเลาะกันมามาก่อนในอดีต แล้วไม่ได้พูดคุยกันมานาน อาจจะเป็นตั้งเป้าเล็กน้อยก็ได้ว่าเอออาจจะไม่ถึงขั้นที่ตั้งเป้าว่าโอ้จะต้องกลับมารักกันซี้กันเหมือนเดิม แต่ตั้งเป้าว่าเปิดประตูสู่การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีงามกัลยาณมิตรที่ดี อย่างเช่น หากไม่ได้พูดคุยกันมานาน อาจจะเป็นเป้าหมายว่าโอเค อาทิตย์หน้าหรือวันเนี้ยเราขอเป็นลองเราขอลองเป็นฝ่ายที่ทักไปหาเขาก่อนไลน์ไปหาเขาก่อน หรือโทรไปหาเขาก่อนนะแล้วจงขอบคุณตัวเอง เพราะการเป็นฝ่ายแรกฝ่ายเริ่มต้นในการไปทักหาเขาโทรหาเขา ในแง่หนึ่งมันต้องอาศัยความกล้าหาญไหมความใจกล้าไหมความใจเย็นไหมความปรารถนาดีไหมเห็นไหมครับ จงขอบคุณตัวเองแล้วจงสอนให้ตัวเองรู้ว่าเรามีอำนาจในตัวเราเสมอในใจเราในมือเราเสมอ เราไม่จำเป็นที่ต้องตกเป็นเหยื่อต่อเหตุการณ์ภายนอก แต่เราสามารถควบคุมใจตนเองได้ แม้สถานการณ์ภายนอกอาจจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น แต่หากข้างในเรานิ่ง โลกข้างนอกเราก็ชนะได้ทั้งปวงนะครับ หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้และตัวอย่างของการออกกำลังกาย หรือความสัมพันธ์กับผู้อื่น จะมีประโยชน์ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หวังหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แล้วคราวหน้าเจอกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม โปรดแชร์ โปรดคอมเมนต์มาแล้วว่าคุณคิดยังไง แล้วหากคุณเห็นประโยชน์ต่อคลิปนี้ แชร์ แล้ว subscribe กับช่องทางนี้ด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าเจอกัน สวัสดีปีใหม่ครับ